สวัสดีครับ disiam คนวิจัยป่าครับ ก่อนจะไปดู คลิปฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อจะได้ติดตามกันว่าครั้งต่อไปจะมีงานวิจัยเรื่องอะไร
และด้วยนะครับ
และจะไปกันที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์วนวัฒน์วิจัยที่ 8 สุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้จะพามาดูป่าในเมือง ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าในเมืองไปดูกัน
เดี๋ยวเรา
นะครับว่า ป่าในเมืองที่นี่มีอะไรบ้างแล้ว สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมมาทำกิจกรรมอะไรภายในป่าในเมือง ได้บ้างนะต้นตอนนี้
เบื้องต้น
เราเห็นต้นขนาดใหญ่ต้นไม้ขนาดใหญ่ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นยมหินต่อไป นะสามารถสแกนแล้วก็ดูได้นะครับ อันนี้เราจาก ด้านในเราให้เห็นป้ายด้านนอก ซึ่งเชื่อมโยงมาสู่ ต้นไม้ต่างๆซึ่งมีการปลูกไว้ นะครับต้นจำปาป่ามีชื่อวิทยาศาสตร์มี ผู้ปลูกนะครับในวันที่เท่าไหร่อย่างตามนี้นะครับนี่ต้นจำปานี้ก็ ผู้ส่วนหน่วยการตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 25363 นะครับ และอีกหลายๆต้นเป็นต้นไม้ที่เป็นแปลงตัวอย่าง เดี๋ยวในอนาคตผมจะมาให้ดูในแต่ละชนิดว่าต้นไหนมีความสำคัญอย่างไร แล้วต้นไหนที่เป็นความ สำคัญทางเศรษฐกิจสามารถสร้างรายได้โตไวหรือเป็นไม้ที่มีมากในพื้นที่ไหน นะครับแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไม้วงยาง ยางนานะครับที่มีความสำคัญ อาจจะมีบางชนิดที่เป็นกลุ่มยางนาแต่เราไม่รู้จักเดี๋ยวจะพามาให้ดูในอนาคตนะครับส่วนใหญ่ที่นี่ที่เห็นชัดๆก็คือจะเป็นในส่วนของป้ายประจำต้นไม้แปลงตัวอย่าง อย่างที่พูดไว้แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมไปดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้าง นะครับ สำหรับคลิปป่าในเมืองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อีกครั้งหนึ่งตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากสวัสดีครับ
กดติดตาม